สวัสดีครับอุ้ยวันนี้พิมพ์ที่หนึ่งเลย วันนี้ไม่มีอะไรจะแย่งที่หนึ่งใช่ไหม สวัสดีนะครับวันนี้นะครับ พี่พร้อมนะวันนี้พี่พร้อม โอเคเข้าไม่ได้วะวันนี้พร้อม รู้ละเกาะลอยฟ้าบัตรเชิญหายังไงรู้ละ รู้เมื่อกี้เลยตอนประมาณสักประมาณสักครึ่งชั่วโมงเมื่อกี้ไม่ใช่ครึ่งชั่วโมงนี่น่าจะชั่วโมงหนึ่งปะ เอ๊ะคุยกับพี่เพชรคุยกับพี่เป้กี่โมงวะดูเวลาก่อน บ่ายสามเท่าไหร่วะเดี๋ยวนะ ไปสามยี่สิบสองนาที <coughs> ไปสามยี่สิบสองสี่โมงสิบสองห้าสิบนาทีที่แล้ว เพิ่งรู้เมื่อประมาณห้าสิบนาทีที่แล้วว่าโอ้ยเกาะลอยฟ้าบัตรเชิญมันต้องหาแบบนี้นะ เออต้องหาแบบนี้นะ แต่เราก็งงมันจะหายังไงวะใช่ไหมคุณดูมันจะหายังไงใช่ไหมเออ <coughs> วันนี้หลีกด่านอะไรวะไม่ใช่โลกใช่ไหม โลกพรุ่งนี้โอ้ต้องลองลงพรุ่งนี้วันนี้พี่ขี้เกียจลง แต่ลีกพี่ก็ลงอยู่นะเพียงแต่แบบไม่เคยไม่ใช่ไม่เคย stream ดิขี้เกียจ stream ดีกว่า เออนั่นแหละโอเค <coughs> login ตอนนี้ได้ตั๋วแปรรูปเปี้ยนยำนะครับกับอะไรวะกับ หินเพชรสามร้อยอ่ะฮะ โอเค <coughs> ตามหน้าปกเลยคนดูก็อย่างนี้นะครับ เห็นอันนี้ไหม อยากอยากเติมหลายไอดีนะแต่ตอนนี้มันเติมไม่ได้ถ้ามันมา สัปดาห์หน้าอาจจะเติมได้หลายอาจจะเติมประมาณ สาม ไอ ดี สี่ ไอ ดี แต่ตอนเนี้ยอยากได้ครับ อยากได้ แนะนำสำหรับนารินะครับกล่องไอเทมจี้ข้างล่างนะครับ top S บวกไม่รวมที่ซ้ำไม่แล้วนะไม่รวมที่ซ้ำอ่ะไม่รวมที่ซ้ำมีอะไรบ้างไปดูกันนะครับมีอะไรบ้างไปดูกัน <coughs> พี่พี่เอาตังค์ที่จะเก็บซื้อคอมอ่ะมาซื้อมาซื้อของในเกมนะ เมื่อกี้พี่แก๊แค่ก็บกดูกูตกใจมีหกพันเย็ดเคเอาเรื่องว่ะ กระปุกออมสินที่มันออมจริงๆพี่พี่พี่หยอดแบงค์ห้าร้อยไปสี่ใบอ่ะคนดู แบงค์ร้อยหลายใบแบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบหยอดหมดอ่ะหยอดเหรียญสิบเหรียญบาทกระปุกหมูหกพันกว่าทบมาเสร็จปุ๊บเดี๋ยวต้องเอาตังค์ไปซื้อกระปุกอีกอีกอีกใบหนึ่ง ที่เติมมา เจ็ดอ่าเติมมาเก้าร้อยบาท อืมเพราะว่าพี่เติมมาเก้าร้อยพี่มีของพี่มีของเดิมอยู่ประมาณร้อยร้อยหกบาทก็ตอนนี้มีมีตังค์ใน wallet หนึ่งพันหกบาท หนึ่งพันหกบาทสามารถเติมได้หลายครั้งแต่ว่าพี่จะเติมแค่ครั้งเดียวทีเนี้ยถามว่าไอ้กล่องเมื่อกี้มีอะไรบ้างใช่ไหมไอ้กล่องเมื่อกี้มี <coughs> มีเพชรหนึ่งพัน ศูนย์จุดศูนย์ห้านะครับเกาะลอยฟ้า dimension ยี่สิบหมวกเนรเทศสิบสามบอร์ดดรอปโลยี่สิบสองบัตรเชิญเกาะลอยฟ้าอันนี้พี่ไม่มีนะครับ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ โดนโลซูเปอร์พี่ก็ไม่มีครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฉลามนารุอควาอันนี้มีแล้วแล้วก็จี้ในอีเวนต์นะอุปกรณ์เขียนแบบโลซูเปอร์อันตรานะครับ ศูนย์จุดห้า ทีเนี้ยที่ไม่มีจี้ ที่เปอร์เซ็นต์ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะสองชิ้นเมื่อกี้มันมันมีสามชิ้นใช่ไหมอ่ามันมีสามชิ้นอ่าใช่ไหมวะ ใช่ไหมใช่สามไหม เฮ้ยใช่สามปะนี่ อ๋อมาคูณหนึ่ง แม่งเอ้ยคุณดู พี่ดูผิดวะกูกูกลับบ้านมาทำไมวะ มันคูณหนึ่งใช่ไหมไอ้เหี้ยกูรู้ว่าคูณสาม ใช่ไหมอันนี้คือคูณหนึ่งใช่ไหมพี่เข้าใจพี่เข้าใจผิดพี่นึกว่าสามชิ้น โอ้มาทำไมวะ โอ้กูตื่นเต้นเฉยเลยกูเติมแล้วด้วย <coughs> โอ้คุณดู เออ พี่นึกว่าสามชิ้นโอ้กูเข้าใจผิด พี่ยังไม่นอนเลย โอ้แม่งเอ้ย กูมาทำไมอ่ะ เอาคนดูครับแยกย้ายครับเดี๋ยวพี่ลบ stream นี้ทิ้งครับแยกย้ายแยกย้าย แต่พี่อยากได้จริงๆนะไอ้เกาะลอยฟ้าสุขสันต์อ่ะเฮ้ย พี่ไม่มีอ่ะ คือชิ้นเนี้ยพี่ก็ไม่มีแต่พี่ไม่เอานะไม่เอาไม่เอา แล้วก็ชิ้นนี้พี่ก็ไม่มีพี่ก็ไม่เอาเหมือนกัน พี่อยากได้ชิ้นนี้เว้ยมากๆแล้วจะหาไงได้บ้างวะไอ้เหี้ยกูอยากได้จริงๆนะคนดูอยากได้จริงๆ อยากได้ตั้งแต่อีเวนต์คนดูพี่พูดแล้วพี่อยากอยากได้ตั้งแต่รอบนู้นแล้วอยากได้จริงๆจี้มันได้ใช้ครับจี้มันได้ใช้สำหรับ ไอ ดี พี่ ไอ ดี นี้นะจี้มันได้ใช้ โอ้แม่งเอ้ย ทำอะไรอ่ะซื้อออฟเหรอมีอยู่พันหนึ่งทำอะไรดี มันไม่ไม่ไม่ต้องเติมก็ได้แล้วพันหนึ่งอ่ะเพราะว่า อีกไม่กี่วันก็นะตามนั้นเลย ซื้อออฟไหมรอบนี้ออฟมันไม่มีแบบอันนี้เหรอวะออฟอันเนี้ยแบบสามชิ้นร้อยก็คือร้อยสี่เก้าไม่มีเหรอวะ แบบเลือกอ่ะไม่มีเหรอวะ โอ้งั้นพี่ก็มา stream ให้ดูแป๊บนึงแล้วกันเดี๋ยวพี่ไปแล้วขอโทษทีว่ะคนดูพี่เข้าใจผิดว่ะพี่นึกว่าสามชิ้นเว้ย ก็เห็นอันนี้มันสามชิ้นอ่ะไอ้นี่ก็เข้าใจว่าสามชิ้นแต่ไม่ใช่ว่ะ โอเค ใครอยากลองก็ลองนะครับ โอ้โหแม่งเอ้ย แย่ว่ะ คือพี่ต้องใช้เงินอย่างประหยัดครับ แล้วพี่ก็เติมไปแล้วเก้าร้อยด้วยไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาตังค์ไปซื้อกระปุกหมูอีกอันหนึ่งซื้อซื้อร้านเดิมเลยน่าจะมีอยู่ อ่ะเรามาสรุปอีเวนต์กันอีกรอบนะครับ <coughs> ออฟสุดแกร่งคอยดูวันอื่นเผื่อมันหายร้านค้าใช่พี่อยากได้ออฟที่มันเป็นอ่ะสมมตินี่ก็ได้ มันมีเท่าไหร่วะมีเนี่ยนะเออ อยู่ไหนวะ ออฟเอ้ยออฟออฟไปอยู่ไหน อ๋ออยู่ออฟอยู่นี่ อันนี้มันเก้าเก้าใช่ไหมห้าออฟ ห้าออฟเนี้ยถ้ามันรวมแล้วราคาสักสองร้อยสิบเก้าพี่ซื้ออยู่นะ ห้าออฟเนี้ยราคาสักสองร้อยสิบเก้า เพราะว่า ออฟที่น่าใช้ก็มีสามออฟก็คือ อ่ากันวิกออกเกาะตัดการ์ดกันวิกอ่ะ ในเคยใช้อยู่แล้วออกเกาะแปดสิบมันมันก็โอเคตัดการ์ดแปดสิบก็โคตรดี เอาง่ายๆสามถ้ามีออฟรวมอ่ะแบบให้เลือกราคาสองสิบเก้าสามอันหรือไม่ก็สองออฟก็ได้สองออฟราคาร้อยเจ็ดสิบเก้าก็อาจจะซื้ออยู่นะอันละเก้าเก้าถามว่าซื้อได้ไหมมันก็ซื้อได้แหละมันก็ซื้อได้แหละเดี๋ยวรอดูก่อน ถามว่าพี่จะซื้อไหมอาจจะซื้อนะไอดีนี้อาจจะซื้อสักสักสองอันกันวิกก็สองอัน เพราะว่าพี่อยากได้กันวิกใส่หมวกหมวกทองฟ้าเพราะหมวกทองฟ้าพี่ไม่มีกันวิกไอดีเนี้ยมันไม่ได้กันวิกเว้ยหมวกทองฟ้ากับ กับไอ้นี่กับลมพัดเบรกแตก เนี่ยหมวกทองฟ้าพี่ได้ล็อกมงคูณกับกันทาสีล็อกมงคูณอ่ะเอาไปตีบอสได้อยู่เว้ย ล็อกมงคูณอ่ะเอาไปตีบอสได้อยู่เนี่ยพี่พี่เอาไปตีบอสอยู่แต่ อีกอันหนึ่งอ่ะพี่อยากได้เป็นกันวิกอ่ะหกสิบเปอร์เซ็นต์ก็ใช้ได้แล้วหกสิบเปอร์เซ็นต์ก็ใช้ได้แล้ว แล้วก็โรบัสเบรกแตกอ่ะ พี่อยากได้กันวิก เออพี่ว่าจะเอากันวิกอ่ะใส่ในตัดการ์ดเว้ย ออกเกาะต้องเก็บไว้ออกเกาะเก็บไว้ใช้นั่นแหละพี่น่าจะซื้อกันวิกสองอัน แล้วพอเลยอืม พี่ก็รออยู่นะไอ ออฟอะไรวะ ออฟเอ่อออฟอะไรนะที่พี่รอออฟเอ่อพี่บอกพี่ออฟพี่ออออฟอรอออฟเลยนะ เอาลืมเฉยเลยเข้าไปดูจี้ใหม่ พี่จะดูพี่รอออฟอะไรวะลืมอ๋อรอออฟการขังคุกการขังคุกไม่มาขายเลยคิดถึงอ่ะ การขังคุกสลับหลุมอย่างเงี้ย เออ การขังคุกสลับหลุม รับมงคูณแบบสี่สิบ สี่สิบ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่มาขายเลยอะแต่สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็เล่นได้แล้ว ไม่ได้แย่ เออ ก็ประมาณนี้คุณดูขอโทษขออภัยด้วยดังนั้นใครที่อยากจะได้จี้แปลกๆในอีเวนต์อ่ะ ก็สุ่มได้ เพราะว่าพี่ขาดจี้ตั้งหลายชิ้นเว้ยถ้าพี่ขาดจี้ชิ้นเดียวอ่ะมีสิทธิ์มีสิทธิ์ได้อยู่เว้ย เออพี่มองว่าอีกแบบอ่ะสมมติว่า <coughs> คือพี่มีเกาะไฟฟ้า Dimension หมวกเนรเทศบอลดับโล เอ่อฉลามนับอควาพี่มีอ่าไม่มีสี่ชิ้นนี้แต่พี่พี่พี่ขาดสามชิ้น เออ พี่ขาดโดนโลซูเปอร์ถ้ามีพี่ถ้าพี่มีโดนโลซูเปอร์สมมติสมมติว่ามีโดนโลซูเปอร์แล้วก็มี เอ่อ เกาะบัตรเชิญเกาะไฟฟ้าสมมติมีสองชิ้นเนี้ย ใช่ไหมมันก็มีโอกาสที่มันจะเอ้ยไม่ใช่สมมติว่ามีเอาใหม่เอาใหม่สมมติว่ามี โดนโลซูเปอร์แล้วก็ทำอุปกรณ์เขียนแบบโลซูเปอร์ไอในอีเวนต์นี้มาพี่ก็จะมีสิทธิ์ที่จะปิด บัตรเชิญเกาะไฟฟ้าได้แต่ว่าตอนนี้พี่ขาดสามชิ้นเว้ย ขาดสามชิ้น มันไม่ทำมันยากอ่ะโอ้มันแย่ว่ะ นั่นแหละมันแย่เว้ยสำหรับพี่มันแย่พี่ดูผิดว่ะกูตื่นเต้นเฉยกลับมาบ้านเฉยแต่กลับมาบ้านก็ดี พี่ว่าจะกลับมาเอาเสื้อผ้าเพิ่มหน่อยเสื้อผ้าพี่หมดละ เออ ได้กลับมาอาบน้ำด้วยพี่ไม่อาบน้ำมาสองวันครับเต็มเต็มอยู่โรงพยาบาลไม่อาบน้ำครับคนดูเดินผ่านพยาบาลกูอายเขาตัวเหม็นแน่นอนยังไงก็เหม็นไม่อาบน้ำเลยครับ เพราะว่า <coughs> เพราะว่าห้องห้องที่นอนมันเป็นห้องห้องคู่ครับกูเกรงใจเขาเป็นห้องคู่ เออ เดี๋ยวพอ เอ่อพอคลอดเสร็จก็น่าจะเป็นห้องเป็นห้องพิเศษละเพราะว่าต้องประหยัดตังค์ เออเพราะว่าประกันเขาจ่ายให้แค่ครึ่งเดียวค่าข้าวห้องค่ายาครึ่งเดียว นั่นแหละโอเค ไม่รู้จะโดนไปกี่กี่บาทรอบที่แล้วโดนไปร่วมร่วมแสนนะรอบนี้ก็น่าจะนั่นแหละ ผมบอกไง ว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ ยากลำบากสำหรับพี่ครับ <coughs> เออยากลำบากสำหรับพี่ถ้าพี่จะเติมอะไรสักอย่างก็ต้องมองหน้าภรรเมียไว้ว่า ระหว่างลูกกับเมียเลือกอะไรสัปดาห์เฉพาะสัปดาห์นี้นะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่มันยากลำบากสำหรับพี่ครับที่จะเติมเกมอะไรสักอย่างหนึ่งสัปสัปสัปดาห์หน้าไม่มีปัญหาแน่นอนไม่มีปัญหาสัปดาห์นี้น่าจะมีปัญหาอยู่ นะครับแต่เสียดายนะไม่รู้สัปดาห์หน้าจะมีกัมบิกมาขายไหมดังนั้นพี่คิดว่าพี่น่าจะเติมกัมบิกสองอันคิดว่านะเดี๋ยวดูก่อน ดูอย่างที่พิจกรบอกว่าอาจจะมีแพ็คพิเศษมา สาม ออฟสองร้อยสิบเก้า สองออฟร้อยเจ็ดเก้า ห้าออฟสองที่จริงห้าออฟสองเก้าเก้าก็ได้นะ ไม่ได้แย่เพราะว่าออฟอันเนี้ยก็ก็น่าสนใจไอออฟ <coughs> ออฟไอ้นี่น่าสนใจไอออฟอะไรนะออฟฟรีค่าผ่านทาง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็น่าสนใจนะ ที่จริงออฟดีๆมีสามออฟ เอออีกออฟหนึ่งออฟอะไรนะ ออฟกู้อะไรอะไรสามห้าเปอร์เซ็นต์เนาะการ debuff เหรอวะ จำไม่ได้อะไรอีกออฟหนึ่งวะ อันนี้อันนี้ออฟอะไรอ่ะ โอ้โหการขโมยมาเบิ้ลสามห้าเปอร์เซ็นต์ อืม ถ้ามาให้สี่สิบมาน่าสนใจนะสามห้าไม่รู้ดิมันก็ใช้ได้แหละ แต่ประเด็นคือทุกออฟเนี่ยมันราคาราคาปลีกมันเนี่ยเก้าเก้าบาททุกออฟเนี่ย ออฟเนี่ยราคาปลีกเก้าเก้า ถ้ามันรวมหมดเนี่ยแล้วมันขายสองเก้าเก้าน่าสนใจหมดห้าออฟสองเก้าเก้า สามออฟสองร้อยสิบเก้า สองออฟร้อยเจ็ดเก้าว่าน่าสนน่าสนอยู่ เออ เหมือนรอบนี้เกมแบบ ขายไม่ให้ออกปะ เออของขายไม่ให้ออกคนเขาไม่ทำตัวละครกันแล้วอ่ะ เออโอเคประมาณนี้นะครับ น่าจะไม่มีอะไรมั้งคิดว่านะ <coughs> ขอโทษทีที่ไม่ได้ทำให้ดูนะครับ เพราะว่าพี่เข้าใจผิดพี่คิดว่าได้สามอัน ก็กะจะมาเติมให้ดูแล้วสามอันเข้าใจผิดเฉยเลย เออ อีเวนต์นี้ ก็ไม่มีแล้ว เดี๋ยวก็ถ้างั้นก็เจอกันวันศุกร์เลยไหม เพราะว่าพี่ไปดูมาแล้วว่า อ่ะ พี่ผมพูดก่อน พี่ไปดูมาแล้ว <coughs> จี้อยู่ไหนวะ อ่า จี้ชิ้นเนี้ย ใน ไอ ดี อื่น พี่อยากได้อีกหนึ่ง ไอ ดี อยากได้หนึ่ง ไอ ดี แต่พี่คิดว่าพี่อาจจะไม่ stream พี่อาจทำออฟไลน์ ดังนั้นจี้ชิ้นเนี้ยพี่ทำแค่สอง ไอ ดี นะครับทำแค่สอง ไอ ดี ใช่ พอเลยสอง ไอ ดี คือ ไอ ดี ที่ปิดนาริกับสกอร์เปียนนะครับ ไอ ดี อื่นไม่ทำ พี่ขอข้ามไปก่อน เพราะว่ามันเป็นอะไรที่โคตรเปลืองเพชรนะ พี่เห็นหลายคนปิดเยอะมาก อีเวนต์เนี้ยปิดโคตรเยอะ ปกติมันจะมีคนปิดปิดแบบกลางๆมั่ง มีสองประเภทตอนนี้คือปิดน้อย ปิดแค่สี่ห้าพันแล้วปิดสองหมื่น up บวกๆเลย มันยาก แล้วก็รอบนี้มันไม่มีคาถามาขายด้วย คาถา <coughs> คาถากับ จี อี โว ที่มันราคาร้อยเจ็ดสิบเก้าก็ไม่มีมาขายนะ ถ้ามีอ่ะมันจะช่วยพี่ได้มากเลยทำพี่ตัดสินใจได้ทำทำได้หลายไอดีหน่อย เออ นั่นแหละ <coughs> ทางนั้นก็จะน่าจะประมาณนี้ป่ะ เดี๋ยวจี้ชิ้นเนี้ยรอเลยหลัง ให้มันสุ่มเป็นห้าสิบเพชรได้ครับ รอบนี้วัตถุดิบอ่ะมันหาได้แค่ วัตถุดิบฟรีอ่ะหาได้แค่ โอเค วัตถุวัตถุดิบฟรีอ่ะหาได้แค่สามอย่าง สามหรือสี่อย่างวะ ไม่สามก็สี่อ่ะ ดูก่อนจำไม่ได้วะ ไม่สามก็สี่เดี๋ยวดูก่อน ลืมวะ อัตราสุ่มหนึ่งสองสาม โอเค หาวัตถุวัตถุดิบฟรีหาได้สามอย่าง <coughs> ก็คือ super premium ตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางวัตถุดิบ A ถึง A บวก แล้วก็ตั๋วสุ่มจี้เครื่องราง A ถึง S ดังนั้นกล่องที่จะไม่สามารถ <coughs> มีวัตถุดิบได้ก็คือกล่องพรีเมียม แล้วก็วัตถุดิบ A บวกถึง S บวก แล้วก็วัตถุดิบ S ไม่มีของประมาณนี้นะครับ อืม <coughs> เว้นที่กล่องร้อยผมปิดสองหมื่นอัพเลย ผมก็น่าจะไม่เอา นั่นแหละไอดีนี้พี่ก็ไม่เอาไอดีเนี้ยพี่ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เพราะว่าขนาดจี้ชิ้นเก่าพี่ยังไม่ได้ใช้เลย แต่ว่าไอดีที่ปิดสกอร์เปียนกับนาริยังไงก็ต้องทำจี้มันดีเว้ย <coughs> มันดีกว่าแปลนอันเก่า คนดูจำแปลนอันเก่าได้ไหมที่มันเป็นแปลนยานชาร์จโลกฟ้า อันนั้นคือแปลนเก่า แต่มันชาร์จโลกคนละแบบกันนะ <coughs> แปลนชาร์จโลกฟ้า ตกสิ่งก่อสร้างหรือแลนด์มาร์คหรือหรือเกาะก็ได้จะชาร์จโล่ แต่โล่ทองมันจะชาร์จได้ก็ต่อเมื่อ เอ่อเราทอยไปแล้ว ชาร์จต่างกัน ข้อดีข้อเสียต่างกัน นั่นแหละ เออ ดังนั้นอีเวนต์เนี้ยพี่น่าจะข้ามครับ น่าจะข้าม อืม เดี๋ยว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 รอพฤหัสนี้ดีกว่า พี่ลั่นไว้เลยถ้าเป็นรหัสนี้ เป็นสไปก้าเนี่ยนะเป็นสไปก้าถ้าไม่ใช่ก็ค่อยว่ากันดูก่อนไม่รู้เหมือนกันถ้าไม่ใช่ค่อยๆว่ากัน ถ้ารหัสนี้เป็นสไปก้าพี่สัญญาว่าจะมาทำให้ดูหนึ่ง เอ ดี ครับ ทำที่ว่าคือทำ อีโว นะเติมตำนานคอร์สไหมไม่รู้เพราะว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ยากลำบากสำหรับพี่ครับพี่บอกแล้ว เออยากลำบากสำหรับพี่มากๆเลย ยกเว้นมันจะมีตำนานคอร์สราคาแปดเก้าเก้าอ่ะเออถ้ามันมีราคาแปดเก้าเก้าโอเค ตำนานคอร์สแปดเก้าเก้าพี่พี่อาจจะ แค่กระปุกมามามาเติมได้อยู่เพราะว่าเดี๋ยวนี้ตำนานคอร์สมันขายพันร้อยคนสังเกตไหมวิชกร ตำนานคอร์สแปดเก้าเก้าไม่มาเลยอีเวนต์เหมือนอีเวนต์ที่มันเพิ่งอัพมาใหม่อ่ะแปดเก้าเก้าไม่มีอีกแล้ว แต่ว่าถ้าถ้าเป็นอีเวนต์เลหลังอ่ะมีอยู่ว่าแปดเก้าเก้า เจ็ดสองเก้า ราคาแบบราคามิตรภาพอ่ะ แปดเก้าเก้าไม่มีอีกแล้วสำหรับตัวที่มันขึ้นขึ้นมาใหม่นะมันสตาร์พันร้อยตลอด พันร้อยพันสองห้าสิบพันสี่ห้าสิบอย่างเงี้ย เออคิดถึงกล่องแพ็คแปดเก้าเก้าไม่มาไม่มีเลยนะยากว่ะ <coughs> ใช่ใช่ตำนานคอร์สแปดเก้าเก้าแหละเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้ขั้นต่ำพันร้อยแล้วพันร้อยพันร้อย แต่ว่าพันร้อยมันได้ของมากขึ้นนะมันได้รูนได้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 อได้อสามเหลี่ยม มันได้ของมากขึ้นแต่เราไม่อยากได้อะเราไม่อยากได้รูนอะเราอยากได้แค่ตำนานคอร์สอะไม่มีหรอวะปัตุฟัก <coughs> นั่นแหละ ประมาณนั้นพี่จะดูก่อนเว้ย พี่จะดูก่อน เออ แต่สบายกล้าน่าทำแต่ว่า วันที่สิบสองมันอะไรวะ ถ้าอีเวนต์เข้ามันได้อยู่นะเนี่ย สมมติว่า <coughs> อีเวนต์ตัวละครเข้าวันที่เจ็ดใช่ไหม เข้าวันที่เจ็ดสมมตินะสมมติสไปก้าเข้าที่เจ็ดแล้ววันพี่ออกวันที่สิบสอง พี่ก็ทำสไปก้าไปก่อนไม่เอาดิทำสิบสองวะดูก่อนว่ามันทำวันไหน มันเติมได้นะ คือสไปก้าวันที่วันที่เจ็ดใช่ไหมพี่เติมได้อยู่นะแต่พี่ต้องเติมเติมวันที่สิบสองสิบสามสิบสี่อ่ะ <laughs> เติมอาทิตย์อาทิตย์นู้นอ่ะเดือนอาทิตย์หนึ่งอ่ะ <coughs> นั่นแหละ ส่วนตัวผมเติมแบบเก้าเก้ากับออฟใหญ่ใช่ใช่ใช่แต่รอบรอบเนี้ยรอบนี้เดี๋ยวพี่รอถึงวันนี้เลยวันพฤหัสเช้าถ้าเกิดว่า มันไม่มีแพ็คพิเศษไอออฟมาเนี้ย ถ้าเกิดว่ามันไม่มีเออแป๊บนึงนะ ออฟตรงเนี้ยถ้าเกิดว่ามันไม่มีพิเศษสองกล่องสองกล่องสามกล่องราคาแบบประหยัดหน่อยก็พี่พี่ว่าพี่น่าเติมกันวิกสองอันเพราะพี่ต้องใช้เออพี่เติมกันวิกสองอันแล้วแล้วพอเลย พี่ไม่เติมเลยละคือส่งตัวอยากได้ตัดกราฟแปดสิบอยู่นะแต่พี่ว่าหกห้าเปอร์เซ็นต์ก็ออกได้อืม คิดว่าหกสิบห้าก็ออกได้เพราะว่าต้องประหยัดตังค์เข้าไว้ครับ <coughs> นั่นแหละต้องประหยัดตังค์เข้าไว้ ประมาณนั้นครับอ่ะมีใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมไหมครับพี่ขออภัยที่ไม่ได้ทำตามปกนะ พี่เข้าใจผิดครับ เผื่อมีใครมาย้อนดู stream พี่ตอนนี้พี่เข้าใจผิดพี่นึกว่าได้สามกล่อง เข้าใจผิดอย่างแรงแรงจัดเลย ไปก็เดี๋ยว stream นี้ไม่มีย้อนแล้วกันเดี๋ยวพี่ปิดส่วนตัวไว้ง่ายๆเออปิดส่วนตัวไว้แล้วกันไม่มีย้อนแล้วกันทั้งนั้นนะ เข้าใจผิดอ่ะให้ทำไงเข้าใจผิด พี่ยังไม่นอนเลยนะตั้งแต่เมื่อคืนอ่ะยาวๆมาเลยไม่นอนเลยทำงานเสร็จส่งงานเสร็จก็กินข้าวตอนประมาณสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงครึ่ง เออแล้วเที่ยงเที่ยงก็เข้าเกมไป login ของเมื่อเช้า login ได้ A ถึง A บวกปะ เออแล้วก็บ่ายสามพี่ก็ log อีกรอบนึงบ่ายสามแม่งมีอันนี้ขึ้นมาเว้ยคนดู log ตอนบ่ายสามยี่สิบสองนาทีอ่ะ บ่ายสามยี่สิบสองนาทีมีอันนี้มีมีอันนี้ขึ้นมา เออพี่ก็เข้าใจว่าอ้าว สามชิ้นสามชิ้นอันนี้ก็สามชิ้นปะ ในกล่องมันชงเข้าใจผิดนะ คนดู เกมมันกวนตีนนะเนี่ยอันเนี้ยพี่บอกต่อใจว่าเกมมันกวนตีนนะกล่องทำให้เข้าใจผิดเนี่ยพี่นึกว่าสามชิ้นเว้ย ถ้าดูดูแค่รูปอ่ะ พี่ก็ดูว่าเออไอ้นี่คูณหนึ่งนี่หว่าไอ้เหี้ยคูณหนึ่ง ไอ้กล่องนี้สามชิ้นโอ้เซ็งเป็ดว่ะ นั่นแหละประมาณนั้นนะครับ อืม ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวจี้เดี๋ยวอีกไอเดียหนึ่งที่ว่าจะทำก็เดี๋ยว ไม่น่าวะ ทำทำเป็นคลิปสักคลิปไหมคลิปแม่ทำนานแล้ว <coughs> เออเดี๋ยวพี่ทำเป็นคลิปก็ได้ คลิปพี่พี่ไม่ทำคลิปมาสามปีแล้วสามปีกว่าเนี่ย <laughs> จะสี่แล้วมั้งสามปีกว่าๆไม่ได้ทำคลิปเลยเออจะเดี๋ยวทำเป็นคลิปคลิปหนึ่งก็ได้วะ หาไอดีที่ปิดสกอร์เปียนมาหาแปนแปนแปนอันต้าอืมอืมทำเป็นคลิปก็ได้แต่คลิปเนี้ยอาจจะไม่มีเสียงพี่นะ มีเพลงประกอบ มีเพลงประกอบมีแค่เสียงเกมแค่นั้นเลย <laughs> ไม่มีเสียงพี่เออโอเคประมาณนี้ครับ ก็ เดี๋ยว เจอกันพฤหัสเลยครับเจอกันพฤหัสเลยถ้าเป็นสไปก้าเจอพฤหัสนะครับถ้าไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่พี่ไม่มานะพี่ขอบอกพี่บอกกันเลยว่าถ้าพฤหัสนี้ไม่ใช่สไปก้า พี่ไม่มา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะมาห้าแล้วก็ถ้าเป็นตัวย้อมสีเป็นตัวนู่นนี่นั่นเดี๋ยวดูก่อนว่าย้อมสีหรือว่าตัว skill ตามกาวนู่นนี่นั่นมันเล่นได้ไหมพี่ขออ่ะ คือตอนนี้พี่ไม่อยากทำตัวละครที่ไม่มีการอัญเชิญครับ หนักนี่หว่ารอบรอบที่แล้วนะรอบรอบที่แล้วพี่บอกว่าถ้าไม่มีการขโมยมาเบิ้ลไม่ทำใช่ไหมรอบนี้ขอสองอย่างเลย <coughs> ก็ ขอตัวละคร ที่มี skill การขโมย marble และการอัญเชิญอยู่ในตัวครับอยู่ในตัวที่ว่าอยู่ในตัวเลยนะไม่อยู่ไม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 ่อยู่ใน buff ไม่อยู่ในจีลิงก็คืออยู่ในตัว ถ้าอยู่ในตัวน่าทำอยู่น่าทำอยู่ เออเพราะว่าตัวละคร meta เนี้ยตัวละครเก่าๆก็ยังเล่นได้อยู่ดีนะคนดูยังเล่นได้อยู่ดี ยังอะไรวะอย่างเดทนะเดทเดทก็เห็นมีคนเล่นอยู่นะ ก็ถือว่าเล่นได้เดทเมอร์เรียวเมอร์เรียวก็เห็นอยู่แต่เมอร์เรียวน้อยลงเยอะมากเมอร์เรียวน้อยลง เออเมอร์เรียวน้อยมากแต่ว่าก็ยังเห็นอยู่ เอาง่ายๆอ่ะต้องมาหาตัวละครที่ไม่เจออีกแล้วพี่นึกออกอยู่สองสามตัวที่ไม่เจอเลยอดูบิสเมื่อก่อนคิดว่าอดูบิสไม่เจอแล้วอดูบิสไม่เจอแล้วเมื่อก่อนโคตรฮิตอดูบิสแล้วก็มีเมียน มีเมียนก็ไม่เจอนะหรือหรือว่าใครเจอไม่เจอพี่ไม่เจอเลยมีเมียนอดูบิสมีเมียนแล้วก็อาชาอย่างเงี้ยสามตัวเนี้ยไม่ไม่มีใครเล่นแล้วครับไม่ไม่มีเลยดีกว่าหาไม่เจอเลยในลีกด้วยนะหาไม่เจอเลยแต่ว่าถ้าเป็นพวก ไนกี้เดทเมอร์เรียวยังเห็นอยู่นะยังมีอยู่แต่แต่น้อยแต่แต่ยังเห็นอยู่เออ อ่ะประมาณนี้ครับก็ขอขอบคุณคนดูทุกท่านที่มารับชมรับฟังนะครับเจอกันใหม่วันพฤหัสครับ หรือไม่หรือไม่ก็อาจจะมาสุ่มให้ดูไม่รู้นะไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะ ว่างหรือเปล่าครับเจอกันครับบ๊ายบายครับขอบคุณที่มารับชมรับฟังนะครับไปละ thank you ครับ thank you